ไม่ว่าจะเป็นคนเร่ร่อน เราต้องไปสำรวจดูแลนะคะ หาที่พักพิงเป็นบ้านกลางหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้น การดูแลด้านจิตใจเสร็จแล้วต้องดูเรื่องสุขภาพกาย มีการออกกำลังกายส่งเสริมการกีฬา เป็นการป้องกันยาเสพติด วัยรุ่น วัยรุ่นก็ต้องสนใจเป็นพิเศษ นะคะ ถ้ามีลานกีฬาให้วัยรุ่นมามีกิจกรรมร่วมกัน มีความรักและสามัคคี ต่อไปก็จะแข่งขันระหว่างชุมชน ได้รับรางวัลต่างๆ นานาเป็นความภาคภูมิใจ เยาวชนเหล่านี้ก็จะห่างไกลยาเสพติด ส่งเสริมความรู้ดนตรีกีฬา เหล่านี้ ต่อไปก็เป็น เรื่องเศรษฐกิจ ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีครอบครัวก็ไม่มีความสุข แน่นอนปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าคนตกงาน เราก็จะจัดหางาน ตอนนี้เราต้องดูดูว่าคนที่ตกงานเนี่ยเป็นเพราะไม่มีงานจริงหรือว่าขี้เกียจหรือเลือกงาน ตอนนี้เราต้องดูเป็นเป็นรายๆไป แต่เราใส่ใจทุกคนนะคะ ส่วนเรื่องอาชีพที่ คนในชุมชน สามารถผลิตอาหาร ถนอมอาหาร หรือว่าศิลปะหัตถกรรมต่างๆ นานา เมื่อสร้างมาแล้วพวกโอท็อปวิสาหกิจชุมชน เราต้องส่งเสริมหาช่องทางการจัดจำหน่าย ถ้าสินค้ามากจำหน่ายได้น้อยงานก็ล้นเหลือก็ไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นจะส่งเสริมให้มีรายได้อย่างยั่งยืนก็คือหาตลาด เป็นการหาตลาดต่างๆถิ่น ในเรื่องสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมก็จำเป็น สิ่งแวดล้อมก็คือพวกขยะปฏิกูลต่างๆ นานา เท่าที่ผ่านไปพบปะพ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนต่างๆ เห็นขยะข้างถนนเกลื่อน ตอนนี้ก็จะมีหนู มีสุนัข มีอะไรเข้ามาแทะมามาลากออกไปก็ก็กลายเป็นเน่าเสียก็เผยแพร่โรคต่างๆ นานา มีแมลงต่างๆ ก็จะทำให้เกิดโรคได้ การกำจัดขยะก็คือ หนึ่ง ต้องให้ทุกคนใส่ใจในการแยกขยะคัดกรอง ให้เป็นขยะเปียกขยะแห้ง ก็แยกกันไปให้ชัดเจน แล้วการการนำขยะออกจากชุมชน รถคันใหญ่ไม่สามารถไปได้ เราก็ใช้รถคันเล็ก ค่อยๆบรรทุกไปลำเลียงไป เมื่อเมื่อถ้าเราจะกำจัดขยะจำนวนมาก เมื่อประชากรเยอะ ขยะก็มากขึ้น พอมากขึ้นเสร็จแล้ว เราจะหาสถานที่ ที่ดินมาฝังกลบก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เราคงจะต้องซื้อที่อีกเยอะมากมาย ก็ไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นเราต้องการกำจัดขยะอย่างที่ทีละน้อยๆ เราจะไม่พอกพูนขยะไว้ให้มันมาก แล้วก็เกินเกินความสามารถที่จะกำจัดได้ ก็คือเราใช้ใช้เตาเผาไร้ควัน ซึ่งมันเป็นนวัตกรรมใหม่ ก็ต้องหาดูว่าอะไรที่เหมาะสม แล้วทำให้ต้นทุนการ ใช้จ่ายทรัพยากรของเราสิ้นเปลืองน้อยที่สุด ประหยัดงบประมาณมากที่สุดนะคะ อันนี้สิ่งที่ที่จะได้มา ส่วนเรื่องหนูที่เกิดขึ้นเนี่ยสังเกตดูจากท่อระบายน้ำต่างๆ ร้านอาหารต่างๆ ทิ้งเศษอาหาร ทิ้งไขมันลงไปทำให้หนูเนี่ยจะเดินตามท่อ หนูก็คือพาหะอย่างหนึ่งที่เข้ามาในในในหมู่บ้านของเราเนี่ยก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทิ้งไขมัน ร้านอาหารต่างๆ ก็ต้องดักไขมัน มีเครื่องดักไขมัน แล้วก็จึงทิ้งลงไป เราพยายามจะไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมแม่น้ำลำคลอง เราก็จะไม่ทิ้งสิ่งของที่มันอันตรายลงไป ส่วนสุนัข สุนัขจรจัด ก็มีให้เห็นอยู่อยู่หลายหลายชุมชนนะคะ แต่นี้เราทำอย่างไรเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ย หนึ่ง ฉีดยาป้องกันพิษสุนัขบ้า สอง ที่ที่ทำอยู่แล้วนะคะ ก็ทำให้เป็นปกติให้ดียิ่งขึ้น สม่ำเสมอขึ้น สอง ทำหมันคุมกำเนิด สาม จัดที่อยู่ให้เป็นที่เป็นทาง เราดูแลได้ เราดูแลกันไปนะคะ เราจะไม่ทำลาย แต่เราจะไม่เพิ่มขึ้น นับวันถ้าเกิดเขามีอายุมากขึ้น เขาก็ตายไปเอง เรากำจัดไว้ คือจำกัดวงไม่ให้เพิ่มขึ้น ส่วนเรื่องศิลปะวัฒนธรรม วัฒนธรรมเราก็คือเราต้องอนุรักษ์เอาไว้ ประเพณีต่างๆ เราต้องสืบสานประเพณีที่ดีงาม หลายๆอย่างที่เราต้องทำอย่างกรณีที่ประเพณีประเพณีวันลอยกระทง ซึ่งภูมิประเทศของจังหวัดราชบุรีเหมาะสมมาก เพราะอยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง มีน้ำไหลผ่าน มีเขื่อนนะคะ เราเขื่อนที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย เราน่าจะจัดให้มันเป็นลาน ลานวัฒนธรรม ลานกีฬา ลานประเพณีอะไรต่างๆ ซึ่งเป็นเฉพาะกิจ อ่ะ ดอกไม้เราก็จะจะปรับ ปรับเป็นดอกไม้ที่เราสามารถจะปลูกให้สวยงาม อ่ะ สีสันอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดมีงานต่างๆ เราก็สามารถเอาต้นไม้ที่เราปลูกไว้ดอกสวยงามเอามาจัด ต้นไม้ตรงนี้สามารถเคลื่อนย้ายเก็บได้ เอาไปใช้ได้ที่ต่างๆได้ ไม่ตายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นที่เราก็จะโล่ง ที่จอดรถก็จะดี การจราจรก็จะดี ก็คือที่จอดรถเราจะต้องมีมาก แล้วก็สะดวกและได้จอดรถเพื่อเศรษฐกิจก็คือการค้าให้ดียิ่งขึ้น กรณีที่สินค้าจะดีเพียงใดก็ตาม เชื่อเลยว่าถ้าไม่มีที่จอดรถ คนก็ผ่าน คนก็ไม่ยอมซื้อ ตลาดจะดีอย่างไร สวยงามอย่างไร ถ้าไม่โปรโมท คนก็จะไม่เข้า ดังนั้นเราจึงต้องสร้างตลาดให้น่าซื้อ ให้สะอาด ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ก็คือจัด จัดอยู่ในตลาดในที่ที่เหมาะสม แล้วเราประชาสัมพันธ์ให้คนเข้าไปซื้อ เราส่งเสริมให้ตลาดเหมือนอเหมือนตลาดอตก ซึ่งอยู่ในอาคาร คนส่วนใหญ่เข้าไปซื้อ บางครั้งอาหารที่อร่อย หรืออาหารที่ทุกคนถูกใจ แม้อยู่ไกลแค่ไหนก็จะไป เราต้องทำอย่างนี้ เราต้องมีที่จอดรถให้สะดวกสบาย แล้วเศรษฐกิจรอบเมืองมันก็จะดีขึ้น การจราจร ทางแยกต่างๆ ทางตัดต่างๆ ต้องเขียนให้ชัดเจน แล้วก็มีวินัยให้ประชาชนมีวินัย เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด บางคนไม่เลี้ยวซ้าย จอดรถคาอยู่ รถข้างหลังก็ไปไม่ได้ ทำให้ เคลื่อนตัวลำบาก ช้ามาก แล้วรอไฟเขียว พอไฟเขียวเสร็จ ยังรถยังเคลื่อนไปไม่หมดไฟแดงอีกแล้ว นี่คือต้องจัดระบบ ประชาชนให้มีวินัยในการใช้รถใช้ถนน ฟุตบาทต่างๆ ก็อย่าไม่ให้มีที่กีดขวาง ต้องทำให้สะอาด ฝุ่น ฝุ่นหรือน้ำที่ท่วมขัง ก็ต้องขจัดไปให้หมด นะคะ อันนี้จะทำให้ ทำให้ดูสะอาดสะอ้าน โครงการหน้าบ้านน่ามอง ทุกคนต้องมีส่วนร่วม ก็คือ ทำบ้านของตนให้สะอาด ประดับประดาเชิดชูสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อันนี้เราก็ต้องยกย่อง ว่าบ้านหลังนี้ควรได้รับรางวัลหรืออะไรต่างๆ คือมันเป็นการ ปลุกจิตสำนึกไปไกลๆนะคะ ซึ่งมันก็ใช้งบไม่เยอะรางวัล แต่ไม่ใช่ทรัพย์สินที่เราจะให้เขาเป็นรางวัลเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติว่าคุณรักษาหน้าบ้านคุณเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราจึงยกย่อง คนในสังคม นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าที่จะทำเพราะเราเองเป็นเมืองพระราชา เราควรที่จะทำสิ่งดีๆน้อมเกล้าถวาย เมืองราชบุรีจะต้องดีขึ้นขึ้น ท่านเคยเห็นเมืองสุพรรณบุรีไหมคะ มีความสวยงามสะอาดสะอ้านต้นไม้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย หมอนิสาเองก็ฝันเหมือนกันว่าถ้ามีโอกาสได้เป็นนายกเทศมนตรีหรือทำงานในตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ดี จะต้องทำให้บ้านเมืองราชบุรีเนี่ยสวยสะอาดสะอ้านเหมือนสุพรรณบุรี ถึงไม่เทียบเท่าก็ ก็คล้ายๆก็ยังดีนะคะ เพราะฉะนั้นประชาชนแน่นอนทุกคนต้องการความสะอาดต้องการความสวยงาม ไปเมืองสุพรรณแล้วส่องสว่าง ปลอดภัยในในการเดินทางนะมั่นใจนะคะ ก็สิ่งนี้ที่ฝันที่อยากจะทำจึงได้อาสามาทำงานแทนพ่อแม่พี่น้อง ส่วนเรื่องสาธารณูปโภคก็คือไฟส่องสว่างที่ที่บอกไปเมื่อเมื่อสักครู่ว่า ไฟต้องส่องสว่าง อาจจะมีกล้องวงจรปิดในจุดจุดที่มีความเสี่ยงนะคะ ก็คือจะได้ชีวิตเนี่ยจะได้ปลอดภัยในทั้งชีวิตและทรัพย์สิน เรามีรถหายประจำไม่ว่ารถ รถจักรยานยนต์ รถยนต์ รถต่างๆ ทรัพย์สินต่างๆ ถูกงัด บ้านถูกงัด เหล่านี้ต่างๆ หรือตู้น้ำถูกทำลาย ตู้โทรศัพท์ถูกงัด เหล่านี้ก็เป็นปัญหาเป็นภัยสังคมชนิดหนึ่ง ซึ่งคุกคามชีวิตเรา ซึ่งเราก็ไม่ต้องการ สิ่งที่เราจะแก้ไขได้คือเราจะบูรณาการทำงานกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ บุคคลที่เราจะนำเข้ามาช่วยเหลือก็คือเจ้าหน้าที่อพปรที่มีอยู่แล้ว มีจิตอาสาอยู่แล้ว เราจะ ให้ความสำคัญ คัดกรองคนที่ดีๆมีคุณธรรมไม่ใช่ว่าเอาคนที่ไม่ดีแล้วก็ไปทำให้เดือดร้อนเพิ่มยิ่งขึ้นเราจะไม่ทำเราต้องฝึกได้รับการฝึกฝนจิตที่มี จิตอาสา แล้วเราก็ต้องมีสวัสดิการอย่างที่ผ่านๆมาเท่าที่ได้รับการร้องเรียนก็คือไม่มีการใส่ใจอะไรเลยค่าน้ำมันรถก็ต้องออกเองค่าเบี้ยเลี้ยงก็ไม่มีก็ไม่ว่าแต่ว่าต้องเสียค่าค่ารถ ค่าน้ำมันรถเองเพราะนั้นเราไม่อยากเพิ่มภาระคนที่มีจิตอาสาอยู่แล้วเราต่อยอดเราช่วยเขาได้เราช่วยเลยเพราะว่าเขาจะได้ดูแล ทั่วทุกชุมชน เมื่อทุกชุมชนดี เขตเทศบาลเทศบาลเมืองดีนี่แหละค่ะคือความร่มเย็นของชุมชน อันนี้เราเป็นสิ่งที่เราต้องการ ส่วน น้ำ น้ำประปาก็ต้องปรับปรุงไม่ให้หยุดหยุดติดติดขัดขัดนะคะหรือบางครั้ง บางบ้านบอกมาว่าค่าน้ำเดือนละหกร้อยเจ็ดร้อย ท่อแตกบ้างอะไรต่างๆนานาปัญหาต่างๆเราจะแก้ไขเรื่องน้ำและมีให้น้ำดื่มที่สะอาดให้ทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมกันนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องท่อระบายน้ำ ก็คือ จะต้องลอกของก่อนที่หน้าฝนจะมานะคะ ก็ ก็ ต้องช่วยกันแก้ปัญหาป้องกันก่อนที่จะเกิด เพราะเกิดแล้วมันแก้ไขยากแต่มันทำได้แต่มันเปลืองงบประมาณนะคะ ส่วน เรื่องการศึกษาแน่นอนเยาวชนวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าเราต้องใส่ใจเรื่องการศึกษาให้มีความรู้ควบคู่คุณธรรมสิ่งที่ดีอยู่แล้วเราเสริมขึ้นไปให้ดียิ่งขึ้นสิ่งที่ยังบกพร่องเราเติมเต็มนะคะครูอาจารย์ต้องได้รับสวัสดิการที่ที่เร่งด่วนก็มีผู้ร้องเรียนมาว่าค่ารักษาพยาบาลช้าเงินเดือนจ่ายช้าอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเราต้องบริหารงานให้ให้ดีให้เป็นที่ถูกใจของข้าราชการขวัญและกำลังใจของข้าราชการเป็นสิ่งสำคัญ นะคะความทุกข์สุขของประชาชนก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน ดังนั้น ทีม หรือกลุ่มทางเลือกใหม่โดยการนำของหมอนิสาโพธิเวชกุลหมายเลขสี่พร้อมและสททุกเขตทุกเบอร์ก็ขอกราบวิงวอนพ่อแม่พี่น้องช่วยสนับสนุนให้ คณะกลุ่มทางเลือกใหม่ได้เข้ามีโอกาสรับใช้โปรดอย่านอนหลับทับสิทธิ์ ถ้าท่านไม่ไปใช้สิทธิ์พวกเราก็ไม่ได้ทำงาน โปรดอย่าซื้อเสียงขายสิทธิ์นะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการเห็นเมืองราชบุรีเปลี่ยนแปลงโปรดเลือกทางเลือกใหม่หมอนิสาและคณะยินดีทำงานแทนพ่อพี่แทนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดราชบุรี สิ่งใดที่ท่านต้องการ เราจะทำ ทำตามความต้องการของชุมชนอย่าลืมนะคะวันที่ยี่สิบหกนี้เข้าคูหากาเบอร์สี่หมอนิสาเกิดสี่ค่ำเดือนสี่ มี พรหมวิหารสี่มีสังคหวัตถุสี่ มีอิทธิบาทสี่ประจำใจ ยี่สิบหก นี้อย่าลืมกาหมายเลขสี่ และคณะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ